ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับ ต้นไม้ต่างๆนะครับวันนี้อาร์ตก็มาอยู่ในพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ในช่อง Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้เนาะวันนี้อาร์ตพาเพื่อนๆมาทำอะไรนะครับก่อนนี้เลยนะครับจะพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางเจ้าต้นอีพีนะครับเป็นอีพีด่างเหลืองซึ่งอาร์ตได้ F มานะครับก็ในราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับซึ่งณตอนนี้คือ อีพีนี่ก็กำลังอยู่ในกระแสนะครับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ อาร์ตคิดว่าเขาน่าจะราคาคงจะไป เกินดาวอังคารไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าอนาคตนะครับอันนี้ก็คืออาร์ตก็ F มาในราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนก็มีอยู่ประมาณห้าใบเนาะมีอยู่ประมาณห้าใบแต่ว่าตอนนี้คือมันเห็นแค่หนึ่งใบกับหนึ่งหลอดแบบนี้ก็เพราะว่า พออาร์ต F มาปุ๊บเนี่ยอาร์ตก็ได้รับของตั้งแต่เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับอาร์ตก็ตัดเป็นข้อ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 เป็นใบๆเลยนะครับนี่ก็อบไว้ได้ประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ได้นะครับตอนนี้ก็วันที่อะไรแล้ววันที่หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับหวยถูกกันหรือเปล่าเนาะมาซื้อต้นไม้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องซื้อหวยนะครับมาซื้อต้นไม้ดีกว่าเนาะเนี่ยอาร์ตก็ซื้อต้นไม้มาเสร็จแล้วก็ ตอนนี้ อพออาร์ตอบได้เป็นใบๆแล้วนะครับ ตอนนี้จะบอกว่ารากเขาเดินดีมากๆแล้วก็เขาเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าต้นอีพีเนี่ยนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ธรรมดานะครับวันนี้อาร์ตจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรนะครับก็คือจะมาย้ายกระถางนะครับทุกคนจะมาย้ายกระถางเนื่องจากอัน ในกระถางนี้นะครับทุกคนมันจะมีเหมือนแบบว่าเป็นอ่า ขุยมะพร้าวทั้งนั้นเลยนะครับอาร์ตก็อยากที่จะใช้ดินที่มัน มีคุณภาพออกมาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้อย่างดีแล้วก็เพิ่มคุณภาพของการดูแลของเขาด้วยนะครับก็คือนี่เลยนะครับอาร์ตก็จะใช้ดิน ที จี เอส Green Soil นะครับแล้วก็เปลือกสนนี่นะครับเปลือกสนแล้วก็ ก็จะใช้เกี่ยวกับหินภูเขาไฟนะครับเพอร์ไลท์แล้วก็ เพอร์มิคูไลท์นะครับเอามาผสมกันในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการปลูกเจ้าต้นอีพีนี้นะครับอาร์ตก็อยากที่จะทดลองดูว่าในการที่เราเอาเฉพาะขุยมะพร้าวมาเป็นวัสดุในการปลูกอย่างเดียวเนี่ยกับ เปรียบเทียบกับ ส่วนผสมที่อาร์ตกำลังจะย้ายกระถางณตอนนี้อันไหนมันจะเป็นสูตรที่จะทำให้ต้นอีพีของเราเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็มีต้นที่สมบูรณ์มีรากที่เดินดีแล้วก็มีใบที่แบบ ใหญ่นะครับอันนี้ก็คือใบเขาก็ยังเล็กๆอยู่เขายังไม่ฉีกนะครับอาร์ตก็ไม่รู้ว่าเขาจะฉีกตอนไหนนะครับทุกคนหรือว่าเราจะต้องฉีกเองหรือเปล่าเนาะไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่านี่เขาก็โตเร็วนะครับเนี่ยอาร์ตรับมาแล้วอาร์ตก็ตัดเนี่ยตอนแรกก็มีอยู่หนึ่งใบที่ตัดไปเหลืออยู่หนึ่งใบเนี่ยผ่านไปสองอาทิตย์ หลอดอันนี้ก็แทงมาเนี่ยครับทุกคนเนี่ยให้ดูเนี่ยหลอดแทงมาแล้วก็มีหลอดเล็กๆตรงนี้อีกกำลังที่จะแทงมานะครับทุกคนเนี่ยถือซะว่า ถือว่าเจ้าต้นอีพีเนี่ยเขาเป็นต้นไม้ที่สามารถที่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากที่จะซื้อต้นไม้เพื่อที่จะมาทำ อาชีพเสริมเนาะอาจจะมาหารายได้เสริมให้กับครอบครัวอาจจะไปซื้อ เข้าของเครื่องใช้ในบ้าน หรืออาจจะเป็นกับข้าวในช่วงสักช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะมาทำจำนวนแล้วก็ขายต้นอีพีได้อาจเชื่อว่ามันสามารถทำกำไรได้ให้กับทุกคนเลยนะครับสามารถเก็บเงินในกับต้นไม้ได้แล้วก็เราเวลาเราขยายพันธุ์ได้เยอะๆๆเนี่ยเราก็แบ่งจำหน่ายไปบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าแม่พันธุ์ของเราเราก็ต้องเหลือไว้นะครับไม่ใช่ว่าซื้อมาแม่พันธุ์ต้นนี้แล้วก็ขายแม่พันธุ์ต้นนี้ไปนะครับเราก็จะไม่เหลือต้นไม้นะครับเพราะว่าราคามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาไปพิจารณาดูนะครับหรือเพื่อนๆอยากที่จะได้ของอาร์นะครับต้องรอก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ขยายมาได้แล้วสามกระถางนะครับกำลังที่จะแตกยอดเป็นอย่างดีเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาแตกยอดดีๆมีประมาณสักสามใบสี่ใบนะครับอาร์ตก็อาจจะปล่อยให้กับเพื่อนๆที่อยากได้นะครับทุกคนเพราะว่าอาร์ตคิดว่าราคาของเขาหรือกระแสของเจ้าต้น อี พี เนี่ยเขากำลังที่จะแรงมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวอาร์ตก็จะ ย้ายกระถางจากต้นนี้นะครับวิธีการย้ายนะครับบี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 บอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เทอย่างนี้เลยเราไม่ต้องไป ประคบประงมอะไรเขามากนะครับทุกคนเห็นไหมนี่ แต่ว่า ในการที่เขาปลูกเกี่ยวกับกับขุยมะพร้าวนี่เขาก็จะเดินดีนะครับนี่รากเขาเดินดีเต็มกระถางเลยนะครับทุกคนอ่าก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับเขาเป็นอีพีไฟนะครับทุกคนเนี่ยเขาจะมีรากอากาศด้วยนะครับทุกคนเขาก็เลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงง่ายครับทุกคนแล้วก็สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ด้วยนะครับอ่าเสร็จแล้วอาร์ตก็จะเอาเจ้าขุยมะพร้าวเนี่ยนะออกมาเลยนะครับ อ่าเอาขุยมะพร้าวออกมาเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องค่อยๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำแรงเนี่ยอาจจะทำให้รากของเขาเนี่ยนะครับ หลุดแล้วก็ขาดไปได้นะครับจะทำให้พืชของเราอาจจะเสื่อมโทรมไปได้นะครับจริงๆแล้วอาร์ตก็ไม่อยากที่จะย้ายกระถางเขาเนาะแต่ว่าอาร์ตเป็นคนที่อยากจะทดลองแล้วก็อยากที่จะใช้ดินในสูตรของเราเองนะครับเพราะว่าเรามีดินสูตรของเราเองเราก็อยากจะใช้ในสูตรของเราเองซึ่งดินของผมเนี่ยนะครับก็ ผมก็ไปเรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้แหละครับก็คือว่าผมเป็น แฟนคลับของพี่อุนะครับ พี่อุแกก็จะชอบปลูกต้นไม้ที่แบบว่าต้นไม้ของแกก็สวยมากนะครับแกก็จะใช้ดินวัสดุปลูกที่ค่อนข้างมีคุณภาพพอสมควรนะครับอาร์ตก็อยากที่จะ อาร์ตก็พอดีอาร์ตก็สั่ง สินค้าจากพี่อุนี่แหละมานะครับเสร็จแล้วก็อยากที่จะใช้สูตรที่เราได้มีประสบการณ์ที่เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับใน YouTube นะครับซึ่งในการปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับอาจจะบอกว่า มันไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับแต่คำว่าตายตัวก็คือดินต้องโปร่งนะครับวัสดุปลูกจะต้องโปร่งแล้วก็ไม่อมน้ำนะครับสามารถที่จะแบบว่าเวลาเรารดน้ำเข้าไปแล้วน้ำมันก็จะ ไหลผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับนั่นคือวัสดุที่มันโปร่งแต่ถ้าเกิดว่าดินอันไหนที่แบบว่ารดน้ำไปแล้วก็ขังน้ำอยู่นั่นแหละไม่ไหลสักทีนั่นอ่ะจะบอกได้เลยว่าต้นไม้ของทุกท่านนะครับอาจจะแบบ เน่าได้เสียได้แล้วก็รากก็อาจจะไม่เดินดีนะครับโอ้โหวันนี้อาร์ตก็พูดเร็วไปสักนิดนึงนะครับไม่รู้ว่ากินอะไรมาหรือเปล่าเนาะพูดเร็วขนาดเลยนะครับก็ตอนนี้เอาขุยมะพร้าวออกจากรากเขาก่อนนะครับค่อนข้างเอาออกยากนิดนึงนะครับเนื่องจาก ขุยมะพร้าวเนี่ยเขาก็ไปยึดติดกับรากแล้วรากเขาก็จะแบบว่าชอนชัยไปในต้นมะพร้าวไอ้ขุยมะพร้าวแล้วเขาก็แบบพัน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 อยู่นะครับ ก็มันจะทำให้แบบว่าขุยมะพร้าวเนี่ย แน่นนะครับหลุดออกได้ยากนะครับทุกคน นี่ก็พยายามเอาออกมาเลยนะครับเอาออกมาให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะใช้วัสดุ ซึ่งเป็นของเราเองนะครับทุกคนอ่าแต่ว่ารากเขาค่อนข้างที่แบบว่าโอ้โหเยอะมากเลยนะครับทุกคน เนี่ยรากเขาเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับสำหรับเจ้าต้นอีพีเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าอะไรเนาะก็คืออาร์ตก็ไปจำมาแล้วแหละแต่ว่าเวลาพอมาอัดคลิปปุ๊บก็ลืมนะครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็เวลาพูดภาษาอังกฤษก็จะเพี้ยนเพี้ยนนะครับอาจจะทำให้แบบว่าศัพท์ของเขาผิดเพี้ยนไปได้ก็ก็เลยไม่อยากพูดนะครับเราก็เอาเอาภาษาไทยของเรานี่แหละให้แบบ ให้ชัดเจนนะครับอีพิด่างเหลืองนะครับทุกคนอีพิด่างเหลืองแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับอาร์ตก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นนักพฤกษาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะจำแบบว่า ชื่อต้นไม้จำเกี่ยวกับความเป็นมาเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดอะไรของเขามากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นคนที่มีความชื่นชอบในการปลูกต้นไม้นะครับทุกคน นะครับมีความชื่นชอบเราก็อาศัยที่แบบว่าเราสามารถที่จะปลูกได้เราสามารถที่จะใช้ความรู้นะครับในการที่จะ ทำคลิปเพื่อที่จะ ให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกคนที่ที่แบบว่ากำลังดำน้ำอยู่ว่าเอ๊ะต้นไม้ลักที่ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยเราจะปลูกยังไงเนาะเราจะทำยังไงดีนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าอาร์ตก็จะใช้ประสบการณ์นะครับเพราะว่าอาร์ตเป็นคนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้มาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับก็คือว่าที่บ้านอาร์ตนี่ทุกต้นทุก เออเขาเรียกว่าอะไรนะทุกประเภททุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ใบเอ่ยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรต้นเข็มต้นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่อาร์ตก็ปลูกหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าอันไหนราคาแรงไม่แรงแต่ก็มีไว้ที่บ้านหมดทุกเกือบทุกต้นนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ปลูกเป็นคนที่มีความชื่นชอบชอบจัดสวนชอบจัดบ้านนะครับชอบปลูกต้นไม้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยที่จะรู้ลึกเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวกับชื่อของเขาเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพฤกษาศาสตร์อะไรของเขานั่นนะครับก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่าอาศัยที่ว่าประสบการณ์ว่าเอ๊ะต้นที่ลักษณะแบบนี้ควรที่จะใช้ดินแบบนี้นะครับต้นที่เป็นลักษณะแบบคล้ายๆอะโลคาเซียนี่ก็ต้องใช้ดินแบบนี้นะครับเราก็อาศัยแบบว่า ใช้ประสบการณ์ในการที่จะ นำมาขยายพันธุ์แล้วก็นำมาปลูกเขานะครับซึ่งต้นไม้ทุกต้นนะครับมีคนหลายคนที่มาบ้านอาร์ตบอกว่าทำไมปลูกต้นไม้เก่งจังเลยนะครับไม่มีตายเลยจริงๆครับอาร์ตปลูกต้นไม้ไม่มีตายจริงๆแต่อาจจะบางต้นอาจจะแบบว่า เจริญเติบโตช้าบางต้นก็แบบว่าอาจจะเจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเนาะมันจะขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะครับถ้าเรามีความ ขยันในการที่จะดูแลเขานะครับต้นไม้ของเราก็จะสวยแต่บางกระถางที่มันอาจจะเสื่อมโทรมไปนั่นก็เพราะว่าแบบ อาจจะแบบว่า เราไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เปลี่ยนวัสดุปลูกเพราะว่าต้นไม้นะครับจะบอกว่าเวลาที่เขาอยู่ในกระถางนะครับทุกคนสารอาหารที่เรา เอามาปลูกเขาวัสดุที่เราเอามาปลูกเขาเนี่ยระยะเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีเนี่ยวัสดุเขาเรียกว่าอะไรนะธาตุหรือสารอาหารที่มันอยู่ในดินนะครับมันก็จะเสื่อมโทรมไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ต้นไม้ของเราสวยนะครับเราจะต้องมีการเปลี่ยนวัสดุปลูกบ่อยๆนะครับอาจจะหนึ่งปีครั้งหนึ่งนะครับหรือไม่ก็สองปีหรือไม่ก็ หกเดือนครั้งหนึ่งนะครับเป็นการดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกไปแล้วโอ้โหไม่มีการเปลี่ยนวัสดุปลูกสักทีเลยต้นไม้จะเอาอะไรไป หล่อเลี้ยงลำต้นล่ะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับการดูแลรดน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญดูแลรดน้ำมากเกินไปก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย ช้ำน้ำได้เน่าได้โดยเฉพาะต้นไม้ที่เป็นลักษณะของ ต้นไม้ที่เป็นแบบด่างๆเลยเนี่ยนะครับทุกคนต้นไม้ที่เป็นแบบด่างเนี่ยเวลาที่เรารดน้ำเนี่ย ชื้นแฉะมากๆก็จะทำให้ช้ำน้ำเพราะว่าเนื่องจากใบของเขาไม่มีคลอโรฟิลเนาะไม่มีคลอโรฟิลในตรงนั้นนะครับไอ้ส่วนที่ด่างนั่นแหละส่วนที่เป็นขาวบ้างเหลืองบ้างนั่นแหละเขาจะไม่มีคลอโรฟิลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยช้ำน้ำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรดน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญก็จะต้องแบบคำนึงถึงด้วยว่าเอ๊ะรดน้ำบ่อยจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับหรือว่าถ้าปล่อยจนแบบว่าแห้งจนเกินไปก็ไม่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในความพอเหมาะนะครับเสร็จแล้วนะครับพออาร์ตรื้อก็รื้อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่รากเยอะมากนะครับทุกคนรากแบบโอ้โห จะเดินดีไปไหนเนี่ยนะครับเจ้าอีพีต้นนี้เนี่ยสมพอที่แบบว่าแบบ หลอดเข้าแบบแทงเร็วมากเลยนะครับทุกคนก็อยากจะบำรุงรากเขานิดนึงนะครับเมื่อรื้อเขาออกมาแล้วก็อยากที่จะบำรุงรากของเขานิดนึงอาร์ตก็จะใช้นี้เลยนะครับ Earth Root นะครับเป็น สารที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงรากแล้วก็ทำให้รากเดินดีด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยจะใช้ เอช พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับในการที่จะทำให้พืชของเราเนี่ยสดชื่นนะครับหาซื้อได้นะครับใน Shopee หรือบริษัทไทยการ์เด้นสโตร์นะครับหาซื้อได้ครับโอ้โหใช้นิดเดียวครับทุกคนแช่ หนึ่งซีซีนะครับสามารถแช่แล้วก็พืชก็จะดูดซึมเข้าไปหล่อเลี้ยงมันก็จะทำให้ตัวพืชของเราสดชื่นแล้วพืชของเราก็จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ลำต้นก็เจริญเติบโตด้วยนะครับทุกคนอ่าเนี่ย ขนาดคนเรายังจะต้องใช้ อาหารเสริมเลยใช่ไหมครับกินข้าวอย่างเดียวมันไม่เจริญเติบโตหรอกทุกคนพืชก็เหมือนกันเนาะกินน้ำอย่างเดียวกินดินอย่างเดียวเขาก็คงจะไม่เจริญเติบโตเห็นไหมคนทำไมต้องต้องกินนมเด็กเกิดมาทำไมจะต้องกินนมนะครับนั่นคืออาหารเสริมของเขานะครับต้นไม้ก็เหมือนกันต้นไม้ก็ต้องการอาหารเสริมถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงต้นไม้ให้เขามีสุขภาพที่ดีเราก็ต้องให้อาหารเสริมสำหรับเขาด้วยนะครับ เหมือนเรา เราจะกินแต่ข้าวอย่างเดียวเราก็ไม่เจริญเติบโต เนาะเราอาจจะเหี่ยวแห้งผอมนะครับแต่ว่าเหมือนพืชก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราจะรดน้ำของเขาอย่างเดียวให้เขาให้กับเขาอย่างเดียวแล้วเราไม่เคยใส่ปุ๋ยให้เขาเลยเนี่ยเขาก็จะ เจริญเติบโตเหมือนกันแต่อาจจะมีใบที่แคระแกรนอาจจะมีลำต้นที่เหี่ยวเฉา เหี่ยวไม่เจริญเติบโตดูไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับเหมือนคนที่แบบว่าที่เขาดูไปแล้วโอ้ทำไมคนนี้เขา สมบูรณ์จังเลยแขนขาใหญ่จังเลยผิวดีจังเลยนั่นคือเขา รับประทานอาหารในสิ่งที่มันมีประโยชน์นะครับอาหารเสริมที่มีประโยชน์ต้นไม้ก็เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆก็ต้องบำรุงเขานิดนึงถ้าคนไหนที่รักต้นไม้นะครับ แต่ว่าคนไหนที่ไม่มีงบก็อาจจะเป็นปุ๋ยอะไรที่มันเป็นราคาถูกๆก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับ Art แล้วนะครับ Art ก็อยากที่จะให้ต้นไม้ของเราน่ะมันแบบ ให้มันสุดๆไปเลยเนาะ spoil เต็มที่นะครับให้ต้นไม้ของเรามันสวยไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็คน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 จะมีอะไรคนเนี่ยไม่มีอะไรคนก็ใช้มือนี่แหละครับอาจจะเป็นสิ่งที่มันแบบ ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นสารเคมีเนาะก็ ไม่เป็นไรใช้มือก็ได้เดี๋ยวค่อยล้างเอาอ่าคนไปเลยแบบนี้เพราะว่า สารเขาเรียกว่าอะไรนะ เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย เป็นสารสกัดที่มาจากนู่นเป็นสารที่นำเข้านะครับทุกคนแล้วก็แบบ อ่ามันก็ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่มีสารเคมีที่จะมาทำร้ายอะไรเราสักเท่าไหร่นะครับทุกคนอาร์ตก็จะแช่ไว้ก่อนเนาะนี่จะแช่ไอ้ต้นนี้ลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้รากของเขานะครับได้ดูดซึมสารอาหาร เอส บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดูดซึม Earth Root เข้าไปหล่อเลี้ยงในลำต้นเข้าไปหล่อเลี้ยงใบของเขาเผื่อว่าใบของเขาอาจจะใหญ่เท่าฝ่ามือนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า Art ปลูกแล้วนะครับเขามีใบใหญ่นะครับเดี๋ยว Art จะนำมา อัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับทุกคนนี่นะครับก็แช่ไว้สักประมาณสามสิบนาทีแล้วกันนะครับทุกคนอ่าหลังจากนี้นะครับเดี๋ยว Art ก็จะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูนะครับนี่ต้นนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ อิพิจากจากกระถางเมื่อกี้แหละเนี่ยจากจากจากกระถางเมื่อกี้แหละเนี่ยนะครับ Art ก็ได้แบบว่า ไปอบมานะครับนี่ไปอบมาเนาะจะบอกว่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะให้เพื่อนๆอิจฉาสักนิดนึงก่อนอืมมันไกลเกินนะครับเดี๋ยวขยับไปนิดนึงนี่ขยับมาใกล้ๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยจะบอกว่า ในแต่ละกระถางนะครับก็จะมีอยู่แค่ใบเดียวนะครับทุกคนในแต่ละกระถางก็จะมีอยู่แค่ใบเดียวแต่ว่าผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งอืมไม่อาทิตย์หนึ่งสิเพราะว่า Art อบตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้ววันที่หนึ่งกันยายนวันหวยออกเนาะก็ผ่านไปหลายอาทิตย์แล้ว สองสาม อาทิตย์ก็ว่าได้นะครับก็เนี่ยตอนนี้ ต้นนี้นะกระถางนี้ ไม่รู้จะออกมาจากไหนนะครับเนี่ยจากใบเดียว ดูสิกระถางนี้กระถางเดียวหนึ่งใบสองใบสามใบแล้วก็อีกหนึ่งหลอดอ่ากระถางนี้นะครับเนี่ยกระถางเนี้ยต่อไปเรามาดูกระถางนี้ กระถางเนี่ยเดี๋ยวอาร์ตจะให้มันเขาอยู่ในถุงนี่แหละก่อนเนาะกระถางนี่โอ้ยตายแล้ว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 พอดีอ่าถุงมันแฟบนะครับถุงเขาแฟบเขาก็เลยแบบว่าทำให้ใบเขาพับเนาะ อ่าเดี๋ยวจัดนิดนึงนี่นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับทุกคนเนี่ยกระถางนี้ก็ โผล่มาแล้วนี่สองใบแล้วก็มีหลอดแบบหลอดที่แบบว่ากำลังออกมานะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยหลอดที่กำลังออกมาแบบ เล็กๆนะครับ น่าจะผ่านไปสักประมาณอีกวันสองวันเขาก็น่าจะ ออกมาให้เห็นอีกหนึ่งหลอดนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่กำลังแทงมาแล้ว กำลังแทงมาอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะมันอยู่ในถุงเนาะ อาก็ยังไม่แกะออกมาให้เขาอยู่ในนี้แหละก่อนไปสักประมาณถึงวันที่สิบเอ็ดแล้วกันผ่านไปหนึ่งเดือนพอดีเดี๋ยวจะดูว่าหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะทำให้ต้นอีพีของเราเนี่ยมีมาสักกี่ใบนะครับอยากได้ไหมครับ อยากได้ไหมครับถ้าอยากได้นะครับทุกคนเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ารากเขาเดินดีแล้วก็เขาเจริญเติบโตได้อย่างดีเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบ่งให้นะครับเดี๋ยวจะแบ่งให้ขายในราคาถูกๆเอาเอาแค่ราคาทุนที่อาร์ตซื้อมาก็พอเนาะเขาจะไปดาวอังคารดาวไหนก็แล้วแต่เนาะแต่อาร์ตจะขายให้ในราคาที่แบบว่า เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อได้นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวอาร์ตทำจำนวนก่อนนะครับเราให้อาร์ตทำจำนวนก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่เห็นไหมขยายพันธุ์ง่ายครับทุกคนจะบอกว่าต้นไม้เนี่ยซื้อมาแล้วไม่ขาดทุนนะครับแต่ว่าหวยซื้อมาแล้วขาด หวยซื้อมาแล้วไม่ถูกนี่ขาดทุนย่อยยับเลยนะครับทุกคนเนี่ยวันนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยายนไม่ทราบว่าใคร สี่โมงเย็นไหมครับไม่ทราบว่าใครยิ้มบ้างหรือใครแบบ เครียดบ้างนะครับมีนะครับคนไหนที่ถูกก็จะยิ้มร่าเริงเบิกบานพูดไปสามบ้านแปดบ้านใช่ไหมครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนผิดเนี่ยจะบอกว่าเครียดไม่กล้าคุยกับใครไม่ไม่คุยกับใครโอ้ยรู้อย่างนี้กูไม่ซื้อรู้อย่างนี้รู้อย่างนี้รู้อย่างนี้อ่ารู้อย่างนี้กูไม่ซื้อใช่ไหมพอไม่ซื้อแล้วอาจจะกินอะไรล่ะตอนนี้กิน ไม่รู้แหละเนาะ <laughs> ทีนี้เรามาดูในส่วนผสมของดินนะครับ อ่าส่วนผสมของดินนะครับจะมีเปลือกสนนะครับมีเปลือกสนแล้วก็จะมีเอ่อเอ่อ vermiculite หรือเปล่าเนาะแล้วก็เพอร์ไลท์ด้วยนะครับสีขาวๆแล้วก็มีเนี่ย หินภูเขาไฟนะครับมีหินภูเขาไฟเป็นส่วนประกอบแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือดิน ที จี เอ็กซ์ Green Soil นะครับดิน ที จี เอ็กซ์ Green Soil เนี่ยเป็นดินที่มีสารอาหารค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างดีเนี่ยดิน ที จี เอ็กซ์ Green Soil ดิน ที จี เอ็กซ์ Green Soil เนี่ยตอบโจทย์ได้นะครับทุกคน อ่าหลังจากนั้นนะครับ อาร์ตก็จะคลุกเคล้า ดินให้เข้ากันเลยนะครับทุกคนนี่ คลุกเคล้าเลยเพราะว่า พืชที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพืชที่เป็น epiphyte เนี่ยนะครับเขาก็จะมีรากอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ย ดินที่จะช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดีก็คือดินที่ที่มีอากาศเข้านะครับทุกคนนอกจากจะมีสารอาหารให้กับเขาแล้วเนี่ยนะครับ อากาศที่อยู่ในดินก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ ต้นไม้ของเขาเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับทุกคนคลุกเคล้าแบบนี้เหมือนทำอาหารเลยเนาะเหมือนอะไรนะเหมือนทำลาบเลยนะครับทุกคนเนี่ย คลุกเคล้าไปแบบนี้ไม่ต้องคลุกเคล้าเยอะนะครับ นี่จะบอกว่า Art ซื้อมานะครับดินถุงนี้ในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทมั้งบวกค่าส่งอะไรไปก็สี่ร้อยกว่าเนาะแต่ว่าเราใช้ได้เยอะนะครับทุกคนเพราะว่าเราเอามาผสมกับตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้นะครับก็ถามว่าเราลงทุนไหมก็ลงทุนพอสมควรนะครับทุกคนเพราะว่าต้นไม้ของเราเนี่ยต้นไม้ในราคาแพงเนาะถ้าเราซื้อต้นไม้ในราคาแบบว่าห้าร้อย หกร้อยหรือราคาบางคนเนี่ยจะบอกว่าซื้อต้นไม้ในราคาหลักหมื่นมาแล้วมาใช้ดินแบบบ้านๆอย่างเงี้ยเหรอนะครับเออมันก็ดูไม่ค่อยดูไม่ค่อย work เนาะเรามีต้นไม้ในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้นไม้ในราคาที่สูงแล้วเราก็จะต้องทำให้ต้นไม้ของเราอัปเกรดนิดนึงสิต้องใช้ของให้มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใช้ของให้มันมีคุณภาพนะครับต้นไม้ของเราจะได้ดูมีราคาอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราซื้อต้นสมมติว่าโอกินาวาในราคา สามหมื่น มาแล้วเราก็มาใช้ดินขุดจากแถวๆบ้านเรานะครับเอามาปลูกนะครับมันก็จะมองว่าอืมดูไม่เหมือนไม่มีราคาเลยแต่ถ้าต้นไม้ของเราเนี่ยในราคาเป็นหมื่นแล้วโอ้โหใช้ดิน ที จี เอส Green Soil ใช้เปลือกสนใช้หินภูเขาไฟใช้ดินเขาเรียกว่าอะไรนะหินคานุมาอะไรพวกนี้นะครับมาใช้ในการปลูกโอ้ดูแล้วต้นไม้ของเราเนี่ยไฮโซเนาะนะครับดูต้นไม้ของเราไฮโซเหมือนอีพีอีพีเหมือนกันเนี่ยนะครับใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวมันก็จะดูเหมือนแบบว่าอ๋อใครก็ปลูกได้เนาะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าลอง Art ก็ลองเอาต้นอีพีของเราเนี่ยมาปลูกกับดินที่มีส่วนผสมค่อนข้างที่จะมีคุณภาพแบบนี้นะครับมันก็จะอัปเกรดไงทุกคนอัปเกรดให้ต้นไม้ของเราดูแบบดูดีดูแบบใช้วัสดุปลูกที่ค่อนข้างที่จะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนาะอ่าพอจะคลุกเคล้าเข้ากันอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังอัดคลิปอยู่มีคนมา <laughs> ติดต่ออะไรเนี่ย
มาจากเคอรี่ครับ ไหนพวกทรายฟ้าไปไหนหมด
อ๋อสายฟ้าอยู่บ้านเลยนะครับ
การช่วย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา
อะไรเอ่ย
เอ่อแบบสอบถามเพื่อวิจัยพลิกนะเหมือนแบบประเมินนะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เรื่องของไอการทิ้งขยะนะ
โอเคครับโอเคครับ
ส่วนร่วม เดี๋ยวฝากไว้กับฟ้าก็ได้
ครับเดี๋ยวขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับท่านผู้ชมพอดีมีพี่เขามาติดต่ออะไรนิดนึงนะครับขัดจังหวะนิดนึง
เพราะว่า
<laughs> อ่า
มีไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
อันนี้เป็นส่วนผสมของดินที่เราจะปลูกนะครับทุกคนเนี่ยก็จะเป็นดิน ที จี เอส Green Soil นะครับก็บอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับพอเราแช่ต้นไม้ของเราไปแบบนี้แล้วนะครับเขาได้ดูดซึมเกี่ยวกับสารอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นเรียบร้อยแล้วรากเขาก็ดูสิครับเนี่ยเดินดีมากๆเลยนะครับเนี่ยสวยมากๆแล้วเราก็เริ่มวิธีการปลูกเลยนะครับทุกคนอ่านี่นะครับเราเตรียมเอากระถางเดิมนี่แหละครับไม่ต้องเอากระถางใหญ่นะครับเพราะว่าเขายังต้นเล็กอยู่นะครับเขายังไม่มีความสามารถที่จะ ดูดกินอะไรที่แบบว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับกระถางเล็กๆก็พอนะครับทุกคนบางคนคิดว่าโอ้ต้นไม้ของเราเนี่ยเราปลูกกระถางใหญ่ๆเขาจะได้เจริญเติบโตคิดผิดแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าต้นไม้ของเราเนี่ยต้นยังเล็กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถของเขาเขาดูดซึมอาหารแล้วบางทีนะเวลาที่เราใช้กระถางใหญ่ๆเนี่ยเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยมันจะทำให้แบบ วัสดุปลูกของเราเนี่ยเปียกชื้นค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังที่เขาจะดูดอาหารหรือดูดน้ำดูดอะไรไปหล่อเลี้ยงลำต้นของเขาเนี่ยมันมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันก็อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเน่าได้เพราะว่าเหมือนเราไปแช่น้ำนานๆเนี่ยเราก็เปื่อยได้เหมือนกันใช่ไหมครับทุกคนต้นไม้ก็เหมือนกันเนี่ยเขาไม่มีความสามารถที่จะดูดน้ำที่แบบว่าแฉะชื้นอยู่ในกระถางใหญ่ๆไปหมดได้เนี่ยเขาก็จะทำให้ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่ม เอ่อเพิ่มน้ำหนักไอ้เพิ่มกำลังเพิ่มแรงของเขาที่จะต้องไปต่อสู้กับไอ้ความเปียกชื้นเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ใช้กระถางเล็กๆก็พอเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเจริญเติบโตใหญ่มาเดี๋ยวเราค่อยๆเปลี่ยนกระถางนะครับทุกคนเหมือนเด็กน้อยเนี่ยจะไปกินข้าวเป็นกะละมังอ่ะเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เอาให้มีความพอเหมาะนะครับแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปเลยนะครับ อ่าใส่กาบมะพร้าวสับลงไปแล้วเราก็ เอาดินที่เราผสมไว้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ อ่าใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอา ต้นอีพีของเรานะครับซึ่งตอนนี้รากเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า เยอะมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยรากเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ เราอย่าไปใส่แบบว่าอัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับทุกคนโอดินค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเนาะ อ่าเราก็แบบว่าค่อยๆแบบ เออ ค่อยๆวางนะครับเพื่อให้แบบว่าค่อยๆเทดินลงไปนะครับทุกคน เดี๋ยวแบบว่า อืมมันไม่ได้จริงๆเพราะว่า ดูๆไปแล้วกระถางก็เล็กไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรเนาะ อ่าใส่ดินเข้าไปนิดนึงนะครับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็วางรากลงไปแบบ เบาๆนะครับวางรากลงไปเบาๆแบบนี้เลยนะครับ เออ วางรากลงไปเบาๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆแบบว่า ตักดินนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ เราก็พยายามไม่ให้รากเขาแบบว่าแบะลงไปในกระถางเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอาจจะทำให้รากของเขาเนี่ยเสียหายได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบว่าประคองของเขาให้แบบว่าเขาอยู่แบบโยงๆนะครับแล้วก็ให้ดินของเราที่เราตักเข้าไปเนี่ยให้เขาแบบว่าเล็ดลอดออกไปตามซอกตามแซกของรากของเขานะครับเพื่อที่จะไม่ให้รากของเขานะเกิดความเสียหายนะครับทุกคนนี่อันนี้เป็นวิธีการปลูกต้นไม้ที่แบบว่า เอ่อเป็นการแบบอนุบาลต้นไม้แล้วก็ทำให้ต้นอนุต้นไม้ของเราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายด้วยนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค เต็มแล้ว นี่แล้วก็ค่อยๆกดไปอย่างนี้ เออ กดนิดๆนะครับ ไม่ต้องไปกดแรงนะครับ เดี๋ยวต้นไม้ของเราจะช้ำ นะครับ ทุกคนไม่ต้องกดแรงนะ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้เลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องอบนะครับ เพราะว่า เราแค่เป็นการย้ายกระถางนะครับ เรารื้อกระถางจากวัสดุปลูกอันเก่า แล้วเราก็มาใส่วัสดุอันใหม่ เพราะฉะนั้นรากของเขาเยอะอยู่แล้ว เราไม่ต้องอบนะครับ ทุกคน แต่ว่าที่เราอบนี่ก็เพราะว่าที่ Art ตัดมาแล้วก็แล้วก็ปลูกใช้สแฟกนัมมอสในการที่จะใช้วัสดุในการปลูกทำไมถึงอบเพราะว่ารากของเขายังไม่มีครับทุกคนรากเขาโผล่มานิดเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องอบเพื่อลดการคายน้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้รากเขาเยอะแล้วเขามีความสามารถในการที่จะดูดซับน้ำได้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องอบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าเออกลัวเขาจะตายกลัวเขาจะอะไรก็อบไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่า Art ไม่อบหรอก นะครับ เพราะว่ารากเขาเดินดีแล้ว นะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนไม่ยากครับการปลูกต้นไม้นะครับ การปลูกต้นไม้ไม่ยากแต่ว่าเราจะต้องเข้าใจ นะครับนิสัยใจคอของต้นไม้ในแต่ละต้นเนาะเหมือนเหมือนเราเเหมือนเราสอนเด็กเลยเนาะอย่าง Art เนี่ยเป็นครูสอนเด็กอนุบาลนะครับ Art ก็จะต้องเข้าใจเด็กในแต่ละคนในแต่ละวัยว่าเขามีความต้องการอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเหมือนต้นไม้ก็เหมือนกันเราก็ต้องมีความเข้าใจในลักษณะของเขาว่าเอ๊ะต้นไม้ของเราเนี่ย เราจะใช้วัสดุปลูกอะไรแบบไหนนะครับอ่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยรดน้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Art ก็พาเพื่อนๆทุกคนมา เขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นมือเก่ามือแก่แล้วก็อาจจะผ่านไปได้เนาะแต่สำหรับมือใหม่นะครับก็วิธีนี้สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับในการปลูกต้นไม้ในการปลูกเจ้าต้นอิพิด่างเหลืองนะครับทุกคนเพื่อให้ต้นอิพิด่างเหลืองของเราเจริญเติบโตได้อย่างดีแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่มีใบที่ใหญ่มีลำต้นที่แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆดูคลิปอย่างเพลินๆเนาะอาจจะมีอะไรที่แบบว่า ธรรมชาติรอบนอกที่จะมารบกวนบ้างในการทำคลิปก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นธรรมชาติก็แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับ Art ด้วยนะครับเพื่อ Art จะได้ทำคลิปให้ความรู้ให้กับเพื่อนๆในหลายๆคนนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ